ดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดี บุญกุศลวาสนาเข้ามาหนุนนำดวงชะตา ชาวราศีสิงห์ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ชะตาเศรษฐีเงินแสน บารมีงูใหญ่หนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดี ความสุขความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง มีสิ่งต่างๆเข้ามารุมเร้า แต่ว่าเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ ทำให้ท่านได้ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา ตั้งแต่ต้นปีมีเรื่องเข้ามา มีเรื่องให้แก้ไข แต่ในเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทอง แก้ไขเสร็จปุ๊บ ชะตาเงินแสนจะเข้ามา จะมีคนนำพาเงินทองมาให้ รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ความเบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆ ท่านจะได้เริ่มแก้ไข ต้นปีมีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนา ชิงไหวชิงพริบในโชคชะตา เงินทองไหลมาเทมาประสมเร็จ ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดี ดวงชะตาเจริญร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เงินทองไหลมาเทมาเข้ามาอย่างแรง เข้ามาอย่างจัง เทพเทวดาปกปักคุ้มครองรักษาให้ท่านเก็บเงินอยู่ ให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงชะตาช่วงนี้นะครับ จะหนุนนำเป็นพิเศษ จะทำอะไรจะราบรื่นประสบเร็จเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ สิ่งที่ท่านคาดหวังเอาไว้สมหวังดังใจหมายแน่นอน เจริญรุ่งเรือง การงานการเงินมีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนา เพราะฉะนั้นท่านไม่ควรที่จะต้องไปเสนอให้ใครฟังนะครับ ทำด้วยตัวท่านนะครับ จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วท่านจะประสบสำเร็จนะครับ เหรียญทองจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านนะครับ ช่วงชะตาช่วงนี้อาจจะนะครับ ซื้ออะไรบางอย่างที่มีคุณค่าเพื่อจะมาประดับบารมี เพราะบุญบารมีของท่านกำลังจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตา ทำให้ท่านประสบสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะมีมีใครบางคนเข้ามาแนะนำตัวให้เขารู้จักนะครับ ท่านควรที่จะต้องเปิดรับกับปัญหาต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรัก เปิดรับนะครับ เปิดรับสิ่งดีๆ สิ่งไม่ดีอย่ารับนะครับ ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน บารมีปู่ท้าวเวสจะปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง ดวงชะตาในช่วงนี้นะครับผมอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเข้ามาตักเตือนในโชคชะตา อย่างเช่นนะครับ ดวงชะตามันฟุ้งเฟ้อเกินไป มันยินดียินร้ายเกินไป เพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านอาจจะมีเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการฝันบอกกล่าวเรื่องราวต่างๆ ทำให้ท่านต้องระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ยินดีปรีดาสุขสันต์หรรษาประสบความสำเร็จจะบังเกิดนะครับ การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีนะครับผม อุปสรรคจะเข้ามาเพียงเล็กน้อย แค่เล็กน้อยจริงๆนะครับ สิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับผม เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งนะครับ ดวงดาวแห่งความประสบความสำเร็จกำลังจะเข้ามาแล้ว เทพคุ้มดวงนะครับผม อย่าทำผิดศีลเป็นใช้ได้ บุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งตัวท่าน ไปไหนก็มีแต่คนรัก มีแต่คนเมตตา มีแต่คนเอ็นดู มีแต่คนมอบงานให้ ธุรกิจการงานการเงินท่านประสบความสำเร็จ ท่านจะทำจับต้องอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ดวงตาของท่านเห็นธุรกิจการงาน ทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่น ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ทำอะไรก็มีความสุขไปหมด ตกตำแหน่งชะตาชีวิตที่เฮง ที่รวย ที่ปัง ที่ประสบความสำเร็จ ท่านจับแตะต้องสิ่งใดนะครับ สิ่งนั้นกลายเป็นทอง ความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน บุญกุศลวาสนาที่ท่านเคยสร้างเอาไว้จะมาส่งผลหนุนนำ ดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี สุขสมสมหวังดังใจหมาย จะราบรื่น แช่มชื่นประสบความสำเร็จ ธุรกิจการงานอาจจะมีโชคมาจากแดนไกล นำพาโชคลาภบารมีมาให้ หุ้นส่วนควรที่จะต้องจับต้องไว้ อย่าปฏิเสธคิดจะทำการใหญ่คนเดียว บางครั้งบางคราวเราต้องเลือกคนที่ใช่ ถ้าเลือกคนไม่ใช่มันจะทำให้ผิดพลาดพลาดพลั้งไป เพราะฉะนั้นทุกอย่างมีอุปสรรค แต่ก็ต้องเลือกให้ถูก จะตัวเปล่าเล่าเปลือยจะไปต่อสู้กับคนอื่นเขา คิดหัวเดียวกระเทียมลีบมันเป็นไปไม่ได้ ด้วยบุญกุศลวาสนาจะหนุนนำทำให้ท่านรวย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา โชคชะตาเงินเข้าเงินล้านเข้ามาประเดประดัง อย่าคิดดูถูกเหยียดหยามน้ำใจตัวเอง ตัวเองเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้อย่าคิดทำเด็ดขาด ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านมองในแง่บวก ดึงพลังบวกของเก่าในอดีตชาติท่านมีแน่นอน ความสุขความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน สุขสมสมหวังดังใจหมายจะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี จะเจอเรื่องสิ่งต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตา ฝนจะตกลงมา เจริญรุ่งเรือง ดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าแต่ว่าแก้ได้ ความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นกับตัวท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ดวงชะตาบอกได้เลยว่าเจอปัญหาเข้ามารุมนะครับ เจ็บปวดรวดร้าวแต่ว่าเอาอยู่ นะปัญหาต่างๆท่านจะต้องไต่ตองพินิจคิดแก้ไขนะครับจัดแจงตามแบบแผนประเพณี ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะทำให้ท่านรู้สึกว่าตัวเองนั้น เปลี่ยนดวงชะตาไปแล้ว ดวงชะตาของท่านจะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับ มีการคิดมากไต่ตองปัญหาต่างๆนะครับในช่วงชะตา ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง การจัดแจงการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาของท่านบอกได้เลยว่าต้องใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจัง ประหัตประหารกับใครบางคนต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ความสุขสมสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดเทพเทวดาฟ้าดินเข้าทางธรรมะ นะครับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับความสุขสมสมหวังดังใจหมายบังเกิดความแช่มชื่นจะเจอกับเพื่อนเก่าในสมัยเด็ก เข้ามาหนุนนำดวงชะตาพลิกผันทำให้ท่านมีความสุข เฮลั่นกับปัญหาต่างๆดีใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างบอกได้เลยว่ามันจะมีข่าวดีมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาแต่ควรที่จะระวังกับเพศตรงข้าม เพศตรงข้ามพูดคุยเจรจาระเวทระวังคำพูดให้ดีอาจจะทำให้บาดหมางโดยที่ไม่ทันรู้ตัว ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตาเปลี่ยนเป็นเพียงแค่อุปสรรคเล็กน้อย ไม่รุนแรงนะครับไม่รุนแรงแต่ว่าจะต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างความสุขสมหวังดังใจหมายการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะมาประเดประดัง ทำให้ท่านต้องต่อสู้อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารและท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาเปิดแล้วร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสิ่งดีๆบังเกิดรับทรัพย์โดยโชค ดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดีอำนาจบารมีวาสนาท่านมีเฮกับเรื่องราวต่างๆดวงชะตาของท่านจะได้เจอแต่เรื่องข่าวดีอำนาจบารมีวาสนาจะมีแต่สิ่งดีๆบังเกิดขึ้นในโชคชะตาหนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดีความสุขความเจริญอุปสรรคขวางกั้นข้างหน้าจะมาลายหายไปสิ้นอยู่ดีๆแสงสว่างก็บังเกิดขึ้นมาในโชคชะตาของท่าน ท่านควรที่จะต้องหลบหลีกไม่จำเป็นที่จะต้องปะทะกับเรื่องบางเรื่องแสงสว่างกำลังเข้ามาเขาเรียกว่าคนกำลังจะรวย จะทำอะไรก็เฮงไปหมดไม่จำเป็นจะต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวสิ่งที่เป็นไม่ดีนะครับพวกอาถรรพ์เรื่องราวต่างๆนะครับ นะครับ เรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานหลบหลีกดวงชะตาของท่านเข้าสายธรรมะ สุขสันต์หรรษาประสบความสำเร็จ การบ้าระห่ำการจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตาในช่วงชะตาบางครั้งเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องกล้าได้กล้าเสีย นะครับทำอะไรก็ได้เงินได้ทอง นะครับจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความสุขเกิดขึ้นในโชคชะตา โชคชะตาของท่านจะรู้สึกว่ามีใครบางคนชวนท่านไปต่างแดน บางครั้งบางคราวท่านรู้สึกว่าบางครั้งบางคราวก็มันมีอะไรบางอย่างเข้ามากระซิบข้างหูเข้ามาเจรจาเข้ามาต่อรอง บอกว่าพ่อ จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างโยกย้ายกันดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นวิญญาณนะครับกุมารทองหรือว่าใครบางคนเข้ามายุ่งเกี่ยวในโชคชะตา โชคชะตาของท่านจะรับทรัพย์รวยโชคเป็นเศรษฐีเงินล้าน อำนาจบารมีวาสนาจับเงินได้เงินจับทองได้ทองช่วงชะตาช่วงนี้ทำอะไรก็ดีไปหมด ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งฉลาดเฉลียวฉลาดจนผีกลัวคนกลัว อำนาจบารมีวาสนาท่านได้มาโดยง่าย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาอำนาจ นะครับเหมือนโดนแขวนเอาไว้ นะครับเหมือนใส่หน้ากากนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ชิงไหวชิงพริบการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีเงินทองบารมีท่านเศรษฐีเงินล้านร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ประสบความสำเร็จนะครับเงินทองกำลังจะประเดประดังเข้ามาไหลมาเทมาประสบความสำเร็จทำให้ท่านรวยเป็นเศรษฐี เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรวยรวยรวยนะครับต่อจากนี้ไปดวงชะตาจะเรียกว่ารวยก็รวยไม่สุด เพราะว่าท่านยังไม่ฮึกเหิมนะครับทำจิตใจให้ฮึกเหิมต่อสู้แข่งแย่งบารมีวาสนา นะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายคู่ครองของท่านจะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับคู่รักจะได้สมหวังดังใจหมายประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักนะครับราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์เดินทางต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนามีความสุขสันต์หันษาเกิดขึ้นสี่ไม้เท้าอำนาจบารมีวาสนาเจริญรุ่งเรือง นะครับผมทำอะไรก็จะรับทรัพย์เป็นเงินเป็นทองไปหมดจับนั่นก็เป็นเงินจับนี่ก็เป็นทองเสกให้มันเป็นทองขึ้นมา อำนาจบารมีวาสนาของเก่าของท่านตามติดเทวดาตามติดหนุนนำดวงชะตาเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับเรื่องราวต่างๆกำลังจะประเดประดังเข้ามาทำให้ท่านมีความสุขเป็นอย่างมากนะครับผมการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คิดถึงพระพุทธองค์เมตตานะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับผมทำให้จิตใจของท่านเจริญรุ่งเรืองนะครับมีพรหมวิหารสี่อยู่ในศีลห้านะครับประสบความสำเร็จ